สวัสดีค่ะลูกค้าทุกท่านและสวัสดีพี่นัทนะคะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปชมที่ดิน
ครับ
18 ไร่ 85 ตารางวา ตั้งอยู่ที่บ้านหนองกระสังตำบลด่านจากอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาค่ะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
ได้ครับตอนนี้เราอยู่ที่ถนนสุรนารายณ์ครับตรงห้าง
ค่ะ
CJ Supermarket นะครับหนองกระสังนี่เองนะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะด้านซ้ายมือนะคะจะเป็น CJ Mall นะคะแล้วก็เราอยู่บนถนนสุรนารายณ์นะคะเมื่อสักครู่นี้เป็นไฟแดงนะคะตอนนี้ก็ยังเป็นไฟแดงอยู่เดี๋ยวเราจะใช้เส้นทางตรงแยกไฟแดงนะคะที่จะเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะคะ วันนี้นะคะที่ดินที่แหม่มจะพาไปชมเนี่ยราคาขายถูกมากๆเลยนะคะเนื้อที่เยอะด้วยและอยู่ใกล้กับถนนสุรนารายณ์เพียง190เมตรเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ครับตรงนี้คือแยกไฟแดงหนองกระสังนั่นเองนะครับผม
ใช่ค่ะ
ทางด้านซ้ายนี้ไปถนนนมอะไรนะคะน้องแมม
ด้านซ้ายนะคะจะเป็นถนนนม3023นะคะถนนกำปังนะคะเขาเรียกว่าสุรนารายณ์ไปตำบลกำปัง
ตำบลกระปังนะครับเส้นนี้ก็ออกถนนวงแหวน290ได้นะครับเราก็มี
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่ดินขายอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะมีหลายแปลงนะคะมีทั้งบ้านนะคะแล้วก็จะมีเส้นที่เราสามารถเชื่อมต่อไปทางขามทะเลสอหรือจะเป็นทางค้างภูก็ได้เพราะว่าถนนเส้นนี้เราไปทางสำโรงก็ได้นะคะนม3023สามารถที่จะออกไปทางตำบลสำโรงได้ซึ่งตำบลสำโรงเรามีอีกแปลงหนึ่งก็คือเนื้อที่200 75.4 ตารางวาที่ขายอยู่นะคะ เป็นสำหรับปลูกบ้านนะคะ ราคาถูกมากๆด้วย แปลงนี้ลดราคาอยู่นะคะ
ใช่ครับผม
แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปชมที่ดินผืนใหญ่กันหน่อยแล้วกันนะคะ เนื้อที่ 18 ไร่ 85 ตารางวา เราเห็นราคาเราก็รู้สึกถูกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นส่วนของบ้านหนองกระสัง แล้วก็ตำบลด่านจาก อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมาด้วย และที่สำคัญแปลงนี้ห่างจากถนนสุรนารายณ์เนี่ย 190 เมตรเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ครับผมก็อยู่ใกล้ๆกับถนนสุรนารายณ์นี่เองนะครับผม
ตอนนี้นะคะเราก็ออกมาจากไฟแดงหนองกระสังแล้วนะคะ ตรงต่อไปเลยนะคะ
ใช่ครับก็จากจุดนี้นะครับจากไฟแดงหนองกระสังนะครับถึงตัวอำเภอโนนไทยก็7 กม.เท่านั้นเองนะครับ
7 กม.เท่านั้นใช่ไหมคะ อันนี้เราจะต้องไปทางไหนคะ จะต้องกลับรถใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับ
อ๋อ เราจะต้องกลับรถด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะ สำหรับที่ดินแปลงนี้ก็คือจะอยู่ทางฝั่งขาเข้าตัวเมืองนครราชสีมานะคะ ส่วนถ้าจุดกลับรถตรงนี้นะคะ หากคุณผู้ชมได้รับชมคลิปก่อนหน้านี้ประมาณวัน2วันเนี่ย ถ้าตรงจุดกลับรถด้านซ้ายมือแหม่มขายที่ดิน 292 ตารางวานะคะ ที่แบ่งขายอยู่ติดถนนเส้นนี้เลยสุรนารายณ์เนี่ยค่ะ ตรงเปลนะคะ ขายราคาถูกมากๆ และเป็นทำเลที่ดีมากด้วยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแหม่มให้รับชมนิดนึงนะคะ ร้านขายเปลอยู่ตรงนี้นะคะ ที่ดินที่เราขายก็คืออยู่ตรงนี้เลย แล้วก็นี่คือจุดกลับรถนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะมีบ้านแล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ เนี่ยด้านซ้ายมือเนี่ยขายทั้งหมดเลยครึ่งหนึ่งนะคะ แบ่งขาย 292 ตารางวานะคะ แปลงนี้ก็ขายอีกหนึ่งแปลง คุณผู้ชมที่สนใจที่ดินทำเลธุรกิจนะคะ แนะนำแปลงนี้เลย ส่วนเข้าซอยไปอีก 190 เมตร ก็แนะนำแปลงนี้ก็คือ 18 ไร่ 85 ตารางวาค่ะ
ใช่ครับเมื่อกี้นะครับเราวิ่งจากแยกไฟแดงหนองกระสังมานิดนึงนะครับ
ค่ะ
200 เมตร
เจอจุดกลับรถแรกนะครับผม
เลี้ยวซ้าย
ค่ะ
ก็กลับรถตรงนี้ได้เลยนะครับผมเมื่อกลับรถมาแล้วก็ชะลอความเร็วแล้วก็เตรียมชิดซ้ายนะครับ
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
นี่ครับเจอป้ายตรงนี้นะครับป้ายบอกทางตรงนี้เราก็เลี้ยวเข้าไปเลยนะครับผม
อ๋อ เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าจุดนี้เลยใช่ไหมคะ หลังจากกลับรถนะคะ ตรงจุดกลับรถหลังที่แยกไฟแดงหนองกระสังเลยมานิดนึง ให้เราเลี้ยวซ้ายนะคะ กลับรถมาแล้วปุ๊บเลี้ยวมา
เลี้ยวขวาแล้วคุณจะ
โอ้โ
นิดนึงก็
ถึงจุดหมาย
ฮสวยมากเลยนะครับน้องแมม
คือ อ๋อ ตรงนี้จะเป็นต้นคูนนะคะ
ต้นไม้
โอ้โฮ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นสีเหลืองนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้า ต้นไม้สวยๆนะใครมีต้นคูณเนี่ยบ้านสวยมากเลยนะคะ ตอนนี้เราตรงไปเป็นถนนคอนกรีตนะคะ อันนี้จะเป็นถนนคอนกรีต เราเข้ามาจากถนนสุรนารายณ์เพียง 190 เมตรเท่านั้น
ใช่ครับผม
นะคะ 190 เมตรขาเข้าตัวเมืองนครราชสีมา ตรงนี้ยังเป็นถนนคอนกรีตอยู่นะคะ น่าจะใกล้ถึงที่ดินแล้ว
ใกล้ถึงแล้วนะครับข้างหน้านี่เองค่ะน้องแมม
อ๋อข้างหน้านี่เองนะคะ
ถึงแล้วนะครับนี่ตรงนี้นี่เองนะครับผม
ตรงนี้นะคะทุกท่านค่ะจะเป็นที่ดิน 18 ไร่นะคะ
ว้าวกว้างขวางเลยนะครับผม
โอ้ราคาถูกมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นคอนกรีตแล้วก็มาถึงพอดีเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะพาคุณผู้ชมนะคะ
ใช่ครับ
ไปชมที่ดินข้างหน้ากันนะคะอย่างจุดนี้
ใช่ครับ เดี๋ยวเราลงไปชมที่ดินพร้อมกันเลยนะครับลูกค้าทุกท่านสวัสดีค่ะน้องแมม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านและสวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ วันนี้นะคะช่อง NW Real Estate 78 นะคะ เราอยู่กันที่บ้านหนองกระสังนะคะตำบลด่านจากอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะคะแหม่มก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาชมบรรยากาศที่ดินสวยๆด้านหน้าเลยค่ะ
ว้าวแปลงใหญ่เลยนะครับวันนี้
ใช่ค่ะ แปลงนี้นะคะมีเนื้อที่ 18 ไร่ 85 ตารางวานะคะ และแบบก็อยู่บนถนนคอนกรีตนะคะ ซึ่งแปลงนี้
นี่
จะอยู่ใกล้กับถนนสุรนารายณ์เพียง 190 เมตรเท่านั้น้เอง
โอ ใกล้ถนนสุรนารายณ์นะครับตรงนี้นะครับก็คือชุมชนบ้านหนองกระสังนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ ฝั่งนี้ไปเลย ใช่ค่ะก็เนี่ยค่ะ ทางนี้นะคะที่เราเข้ามาจากถนนสุรนารายณ์เพียง 190 เมตร เราก็จะมาถึงหน้าแปลงที่ดินนะคะ ซึ่งหน้าแปลงที่ดินตรงนี้เป็นคอนกรีตพอดีเลย
เป็นคอนกรีตนะครับนี่รถเราจอดตรงนั้นนะครับผม
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ ก็คือเข้ามาถึงตรงนี้เลยนะคะ ยังเป็นถนนคอนกรีต แล้วก็ต่อไปก็เป็นถนนลูกรังนะคะ แล้วก็เป็นแนวเลย
ใช่ครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยเป็นคอนกรีตแบบนี้แน่นอนนะครับน้องแม่ม
ใช ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ ผืนใหญ่เลยนะคะ 18 ไร่ 85 ตารางวา
ว้า ว ทำเลดีมากๆเลยนะครับน้องแมมดูโล่งมากเลยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
เหมาะทำธุรกิจต่างๆมากมายนู่นนะครับแนวถนนสุรนารายณ์อยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับตรงด้านนู้นนะครับ
ใช่ แล้วก็จะมีบ้านเรือนของลูกค้าเพื่อนบ้านนะคะ ของเพื่อนบ้านต่างๆนะคะ เขาก็ปลูกรายล้อมเลยนะคะ ฝั่งด้านนู้นนะคะ ก็จะเห็นรถวิ่งผ่านไปผ่านมานะคะ ซึ่งจะอยู่ทางส่วนของถนนสุรนารายณ์ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ถ้าเรามาจากแยก CJ หนองกระสังนะคะ เราเลยไฟแดงมานิดนึงนะคะ แล้วก็เลยมาจนถึงจุดกลับรถให้เลี้ยวขวานะคะ เลี้ยวขวาแล้วก็ตรงมาอีกนิดเดียวนะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอยนี้มาเลย ก็ 190 เมตรค่ะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปชมที่ดินด้านหน้ากันเลยนะคะ
ได้ครับก็ลงไปชมแปลงที่ดินกันเลยนะครับภายในแปลงที่ดินกันเลยนะครับน้องแมม
ใช่ค่ะ นี่นะคะ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่า เราอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ ส่วนของแปลงที่ดินนะคะ หากเรามองด้วยสายตานะคะ ส่วนของด้านหน้าเนี่ยจะเป็นดินเค็มนะคะ ส่วนของด้านหน้าเนี่ยจะเป็นดินลักษณะดินเค็มนะคะ แต่ว่าไม่ได้เค็มทั้งหมดค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้ามาข้างในกันเลยนะคะ
ได้ครับ
สามารถที่จะปรับปรุงดินได้นะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้สามารถที่จะปรับปรุงดินได้ หรือเราจะทำธุรกิจต่างๆก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการบ้านจัดสรรนะคะ โกดังสินค้าคลังสินค้านะคะ คือทำได้หลากหลายมากๆเลย เพราะว่าอยู่ใกล้ถนนสุรนารายณ์ การเดินทางสะดวกสบายมากๆนะคะ ถนนสุรนารายณ์เนี่ยเชื่อมต่อไปถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมา ซึ่งแปลงที่ดินแปลงนี้ห่างจากถนนวงแหวน 4 กิโลเมตรเท่านั้น
ใกล้มากเลยนะครับ
ใกล้มาก แล้วก็อยู่ห่าง CJ นะคะ 500 เมตรนะคะ อยู่ห่างจากโรงพยาบาลโนนไทย 6 กิโลเมตร ห่างจากตัวอำเภอโนนไทย 7 กิโลเมตร และแปลงนี้นะคะไปที่เซ็นทรัล Nakhon Ratchasima ประมาณ 20 กิโลค่ะ แล้วก็เดินทางไปจนถึงคุณย่าโมนะคะ ประมาณ 24 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ครับโอ้โฮเดินทางสะดวกมากๆเลยนะครับผม
เหมือน ใช่ ขับรถไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ถึงในเมืองแล้วนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นแปลงที่ดินกว้างขวาง
ว้าวดูปลอดโปร่งโล่งสบายมากๆเลยนะครับน้องแหม่ม
ใช่ เนี่ยค่ะ
วิวเนี่ยพาโนรามาเลยนะครับ
ใช่นี่นะคะสำหรับตรงนี้ก็คือพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยสวยมากๆเลยพี่นัทถ่ายรูปไว้ด้วยนะคะ
อืม นะครับตรงนั้นคือถนนสาธารณประโยชน์นะครับที่เราจอดรถไว้ตรงด้านนู้นนะครับแล้วก็
โอ้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงนี้คือถนนคอนกรีตที่เข้ามาจากถนนสุรนารายณ์
แปลงที่ดินเนี้ยสามารถทำอะไรได้หลายอย่างมากๆ เพราะว่าเป็นพื้นที่โล่ง เป็นพื้นที่กว้างมากๆ การเดินทางสะดวกสบายนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับตัวเมืองโคราชด้วยนะคะสำหรับด้านนู้นนะคะ เหมือนเขาปลูกอะไรอยู่นะคะพี่นัทตรงนู้นน่ะเนาะ
ตรงนู้นนะครับน่าจะเป็นที่ไร่ใช่ไหมคะน้องแหม่มตรงนู้นน่ะ
ใช่ ใช่ค่ะตรงเนี้ย
เพราะว่าเห็นวิวทิวทัศน์ต้นตาลนะครับสวยมากๆเลยอะครับ
ถูกต้อง อันนี้จะเป็นลักษณะของที่ไร่เสียมากกว่า เขาไม่ได้ทำนาเนาะ ตรงเนี้ยไม่ได้ทำนานะคะ
ใช่ครับ
เป็นแบบ เหมือนถ้าแถวบ้านแบบเขาอาจจะเรียกว่าแบบที่โคกหรือเปล่า <chuckles>
ที่โคกใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ที่ลุ่มอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออไม่ใช่ที่ต่ำ
โอ้โฮแต่ที่ดินสวยมากๆนะครับเส้นนี้อะ
ใช่
ติดถนนตรงด้านที่ดินนะครับติดถนนสาธารณประโยชน์เนี่ย200กว่าเมตรนะครับผม
เนี่ยยาวไปนู่นเลยใช่ค่ะ
ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับผม
แล้วก็นี่นะคะเรามองไปตรงนี้ก็จะเห็น เขาเรียกอะไรรถผ่านไปผ่านมา100กว่าเมตร190เมตรแล้วก็จะมีไฟฟ้าอยู่แล้วนะคะหากลูกค้าบอกว่าเอ๊ะแปลงนี้มีน้ำมีไฟฟ้าไหมแบมคิดว่าต่อขยายได้ไม่ยากเพราะว่าแค่100กว่าเมตรเท่านั้นเองแล้วห่างจากถนนใหญ่ขนาดนี้คือราคานี้ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะน่าจับจองเป็นเจ้าของมากๆเลยนะคะ
แอบถามราคาน้องแหม่มได้ไหมคะ
ถามได้นะคะ แต่ต้องถามทาง LINE นะคะหรือโทรมาสอบถามก็ได้
ได้ครับผม <chuckles>
ที่ไม่ได้แจ้งราคาไปในคลิปนะคะ ก็ขอแจ้งคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าราคาเนี่ยทางเจ้าของนะคะมีการเปลี่ยนแปลงได้อยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนแปลงราคาขึ้นเพิ่มอีก ถ้าขายถูกไปเนี่ยแล้วแบบเขาเรียกว่าอะไรมีอะไรพัฒนาเพิ่มขึ้นมาอีกราคาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจแล้วต้องการราคาที่อัปเดตนะคะ โทรหาแหม่มได้ตลอดเวลาเลยที่เบอร์ 0638412188 นะคะ หรือว่า add ไลน์ ID นะคะ 0638412188 นะคะ ติดตามเพจ Facebook ของเรานะคะ ชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะ และช่อง YouTube ชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะคะ หากคุณผู้ชมต้องการรูปโฉนดนะคะ รูปแปลงนะคะ ต้องการดูรูปแปลงโฉนดนะคะ หรือว่าอยากได้พิกัดนะคะ หรือว่าเป็นรูปภาพเบื้องต้นนะคะ สามารถโทรมาขอทางโทรมาสอบถามหรือว่า add ไลน์เพื่อขอข้อมูลได้ตลอดเวลาเลยนะคะ
ใช่ครับผม
อย่างตอนนี้นะคะเราก็พาคุณผู้ชมมาชมแบบเบื้องต้น แต่ยังไงก็ไม่สู้กับคุณผู้ชมมาชมด้วยสายตาตัวเองนะคะ
ได้ครับเดี๋ยวเดินไป ด้านนู้นสักนิดหนึ่งได้ไหมครับน้องแหม่มอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับผม
ได้ค่ะ ค่ะ
ว่าขอบเขตที่ดินนะครับประมาณไหนบ้างนะครับแต่ว่า
พี่
เราเนื่องจากว่าเราไม่สามารถเดินได้ครบถ้วนนะครับ
ใช่
ก็อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นโดยละเอียดมากที่สุดนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ก็สามารถนัดชมที่ดินได้นะครับหรือโทรมาหาที่เรานะครับเบอร์ 0638412188 นั่นเองนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ แปลงนี้นะคะเหมาะจะทำเกษตรแน่นอนนะคะ แน่นอนทำได้ด้วย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะพี่นัท
อะไรคะ
ร่องรอยของน้องเยอะมากเลยนะคะ น่าจะมาเป็นฝูงนะคะเนี่ย
<chuckles> จะเป็นตะปูนะครับเนี่ย
ใช่ คือเหมาะกับการทำฟาร์มนะคะ ทำฟาร์มก็ได้พื้นที่เยอะนะคะ
โอ้ใช่นะคะทำฟาร์มนะครับ
ใช่ทำฟาร์มเหมาะเลย บ้านสวนเกษตรทำฟาร์มนะคะ ทำโคกหนองนาก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ แบบทำได้หลากหลายมากๆ เป็นโครงการก็ทำได้
นี่เห็นไหมครับน้องแหม่มตรงนี้ก็เป็นที่ไร่แล้วนะครับผม
ใช่ ใช่ค่ะเนี่ยดินดีแล้วนะคะเนี่ย
นี่ดินดีแล้วนะครับตรงนี้นะครับ
เขาจะมีส่วนที่แบบ ดินเค็มนิดหน่อยฝั่งข้างหน้าเนาะแล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็ไม่ใช่ดินเค็มนะเป็นดินธรรมดา
ใช่ครับผม
นะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้ามาดูพี่นัทถ่ายรูปให้ลูกค้าดูข้างล่างหน่อยนะ ดินก็จะดำๆนะคะอันนี้เป็นดินดำ เนี่ยมีหอยด้วยแสดงว่าเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรช่วงหน้าฝนก็น่าจะมีน้ำตรงนี้แหละนะคะ
ใช่ครับ
เนี่ยนะคะมีหอยอยู่ เนี่ยค่ะดินก็ดีมากๆอากาศดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมขาอากาศดีราคาถูกนะคะแปลงใหญ่นะคะแต่ใช้เงินน้อยคุณสมบัติครบถ้วนแบบนี้นะคะคุณผู้ชมต้องโทรสอบถามแหม่มนะคะหากสนใจที่ดินผืนใหญ่สวยๆนะคะแต่ว่าราคาถูกมากแปลงนี้ถือว่าราคาถูกมากๆเลยเพราะว่าแค่200เอ๊ยไม่ถึง200เมตรแค่190เมตรเองก็ถึงถนนสุรนารายณ์แล้วแล้วก็ห่างจากวงแหวนแค่4กิโลใช่ไหมคะพี่นัทใกล้ๆเนาะ
ใช่ครับผม ลมเย็นมากเลยครับน้องแหม่ม
ใช่ลมเย็นสบายเนี่ยค่ะทุกคนค่ะเห็นไหม อะไรนะคะผมของแหม่มแบบว่าโดนลมเนี่ยแสดงว่าอากาศดีมากๆนะตอนนี้ลมเย็น
ใช่ครับผม
นะคะ
เนี่ยครับโอ้โหโล่งนะครับใครชอบเนี่ยบรรยากาศโล่งๆนะครับบรรยากาศ
ใช่
บ้านสวนเกษตรนะครับอยู่กับ
ใช่ค่ะ
วิถีธรรมชาตินะครับ ในเขตชุมชนนะครับ บ้านหนองกระสังนะครับ ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ ในวิถีชุมชนคนโนนไทย
โนนไทยนะคะ
ก็ติดต่อเรามาได้เลยนะครับที่เบอร์อะไรคะน้องแมม
ใช่ 0638412188 นะคะ หรือว่า add LINE นะคะ ID 0638412188 นะคะ ติดตามเพจ Facebook ของเรานะคะ ฝากกดติดตามแหม่มด้วยนะคะ ที่เพจขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด และช่อง YouTube ช่องนี้นะคะ ชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะคะ วันนี้นะคะแหม่มกับพี่นัทนะคะ ก็ภูมิใจนำเสนอที่ดิน 18 ไร่นะคะ 85 ตารางวา ตำบลด่านจาก อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา เขาเรียกว่าบ้าน อะไรคะ หนองกระสัง <chuckles> ใช่ค่ะ
ชุมชนบ้านหนองกระสังนะครับ
บ้านหนองกระสังเรามีอีกแปลงหนึ่งนะคะ เมื่อสักครู่นี้ที่แจ้งคุณผู้ชมแล้ว เดี๋ยวไปติดตามคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ส่วนตรงนี้คือแปลงใหญ่นะคะ แต่เข้ามาจากถนนสุรนารายณ์ 190 เมตรเท่านั้นเอง ตอนแรกแบบเห็นพิกัดและราคานี้แบบมีความรู้สึกว่า โอ้โห ถูกมาก
ถูกมากนะครับ ถูกมาก
ใช่ราคานี้แบบไม่ได้เป็นคนกำหนดเองนะคะ เจ้าของนะคะเป็นคน ขายราคานี้เลยนะคะแต่ราคาก็มีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจราคาถูกแบบนี้ต้องรีบติดต่อเข้ามานะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ขอเขาเรียกอะไรขอพิกัดขอโฉนดได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ ดินดีนะคะสำหรับตรงนี้ดินดีแล้วก็โอเคส่วนข้างหน้าเนี่ยอาจจะเป็นดินเกลือนิดหน่อยนะคะ แต่เราสามารถมาปรับปรุงพัฒนาดินได้อยู่แล้วนะคะ ก็คือเป็นส่วนดินเกลือนิดหน่อยดินเค็มด้านหน้านะคะ
ใช่ครับผม
แต่ด้านหลังเนี่ยก็เป็นดินดีนะคะ
ใช่ครับ
มีหญ้าด้วย
ใช่ครับ ใครต้องการนะครับที่ดินนะครับทำเกี่ยวกับ
ใช่ค่ะ
บ้านสวนรีสอร์ทนะครับโฮมสเตย์หรือว่า
ใช่ๆ
ทำเกี่ยวกับ
โคกหนองนาก็ได้
เขาเรียกว่าอะไรนะคะน้องแหม่ม
โคกหนองนาค่ะ
โคกหนองนานะครับ
ใช่
หรือเป็นเกี่ยวกับ
โครงการบ้านจัดสรร
ใช่ครับผมก็
แบบว่าโครงการบ้านจัดสรรเหมาะมากๆเลยอย่าลืมนะคะว่าคุณผู้ชมค่ะอนาคตเนี่ยของเราเนี่ยจะมีการพัฒนาขึ้นตลอดเวลาอยู่แล้วถ้าซื้อที่ดินราคาเนี้ยนะคะแต่ว่าอยู่ใกล้เมืองแค่20กว่ากิโลเท่านั้นเองก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยแล้วที่สำคัญคือติดกับถนนเส้นใหญ่ก็คือสุรนารายณ์เพราะว่าถนนสุรนารายณ์เนี่ยขยายแบบกว้างมากๆนะคะเป็น4เลนแล้วนะคะ
ใช่ครับ
การเดินทางสะดวกมากจะไปในเมืองก็ได้หรือว่าจะไปชัยภูมิก็ได้ค่ะและถนนสุรนารายณ์เนี่ยก็จะไปเชื่อมต่อกับถนนมิตรภาพนะคะหรือว่าถนนหมายเลข2นั่นเองถนนมิตรภาพสามารถเชื่อมต่อไปถนนมอเตอร์เวย์ได้นะคะและถนนสุรนารายณ์เนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อไปถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมาเส้น290และถนนบายพาส204ด้วยนะคะก็คือแบบเชื่อมต่อถึงกันหมดเลยนะคะตอนนี้การเดินทางเนี่ยจากที่แบบมาทำการตลาดให้ลูกค้าในโคราชนะคะมันมีความรู้สึกว่าการเดินทางในแต่ละแปลงของที่ดินนะคะสะดวกสบายมากๆเลยนะคะลืมการเดินทางสมัยก่อนไปเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้ถนนแบบกว้างขวางมากๆจะไปตรงไหนก็ใช้เวลานิดเดียวนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับน้องแหม่มรู้ไหมคะว่าพี่นัทถึงนึกถึงอะไรที่ในที่ดินแปลงนี้นะคะ
ใช่นี่ค่ะ ค่ะ นึกถึงอะไรคะ
นึกถึงคาเฟ่ไงคะน้องแหม่มคาเฟ่ทุ่งนานี่ทำได้เลยนะครับผม
อ้าว ใช่แล้วโอ้พี่นัทนึกถึงคาเฟ่
วิวต้นตาลสวย
พี่นัท พี่นัทหิวหรือเปล่าหิวแบบอยากนั่งกินแล้วก็กินกาแฟอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ๆวิวอย่างเย็นๆใช่ไหม ใช่ครับ
ใช่แล้วคาเฟเหมาะมากนะคะ
เหมาะมากเลย
จะบอกว่าการที่ลูกค้าจะซื้อที่ดินแล้วก็ไปทำอะไรนั้นนะคะอยู่ที่ไอเดียของคุณลูกค้านะคะทุกท่านเลยนะคะนี่นะคะพี่นะคะถ่ายให้คุณผู้ชมดูนะคะว่า มีการใช้รถนะคะใช้รถสัญจรเนี่ยเขาก็คือใช้เป็นถนนสาธารณะอุ๊ยพี่นัทเป็นฝูงนกนะคะกำลังบินกลับรังนะไม่รู้จับภาพได้หรือเป่ล่า
นี วิวต้นตาลสวยๆมากเลยนะครับธรรมชาติมากๆเลย
ธรรมชาติดีมากๆเลย ถูกต้อง
นะครับตรงนี้ก็เป็นแนวต้นเขาเรียกว่าต้นยูคานะครับไปตลอดแนวเลยนะครับ
ต้นยูคาลิปตัส ขุดสระเนาะพี่นัทเนาะขุดสระนะคะแล้วก็แบบทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ด้วยนะคะเพราะพื้นที่เยอะมากๆเลยมีตั้ง18ไร่นะคะ18ไร่85ตารางวาทำเป็นคาเฟนะคะจุดพักผ่อนจุดเช็กอินนะคะแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรทำเป็นบ้านที่อยู่อาศัยโอ้โฮแบบสบายมากๆเลยเพราะว่าเราขับรถมาจากถนนใหญ่แค่100 กว่าเมตรใกล้มาก
ใช่ จุดเช็คอินใช่ครับ 100เมตรใช่ครับ แล้วอยู่ ตรงกลางนะครับระหว่างอำเภอเมืองกับอำเภอโนนไทยด้วย
ใช่ค่ะ ถูกต้องใช่ค่ะ
ก็เดินทางสะดวกสบายมากนะครับ
พี่นะคะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูตรงนู้นอีกดีกว่าไหมนะคะอีกนิดนึงเนาะตรงนั้นอันนี้ก็คือเป็นสวนดินที่ว่าเนี่ยเราดูจากเราวิเคราะห์นะคะเราวิเคราะห์จากน้องหอย
ได้ค่ะ
แสดงว่าตรงนี้จะเป็นถ้าเกิดหน้าฝนก็มีน้ำนะคะน่าจะมีน้ำแล้วก็ทำให้ดินดีด้วยนะคะตรงเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นิดนึงนะคะส่วนใหญ่ก็เท่าที่มองแล้วจะเป็นที่ไร่นะคะ เป็นที่ไร่ซะมากกว่า
ใช่ครับ แต่ลมเย็นนะครับลมแบบลมเย็นมากนะครับ
ใช่ลมเย็นมากๆเลย นี่นะคะดินก็ถือว่าโอเคมากนะคะ
ใครนะครับชอบบรรยากาศนะครับ
ค่ะ
ธรรมชาติแบบนี้นะครับแล้วก็ แปลงใหญ่แต่ราคาถูกนะครับก็สอบถามเรามาได้ตลอดเวลานะครับผม
ใช่ค่ะนี่นะคะพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนู่นนะคะอยู่ทางนู้นเลยค่ะได้ถ่ายรูปให้แหม่มหน่อยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมขา พื้นที่โล่งกว้างขวางมากสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นมุมนี้นะคะอ้อแล้วก็นู่นนะคะเราก็จะเห็นตรงบ้านหนองกระสังตรงนู้นด้วยนะคะ
ใช่ครับผม
ใช่วันนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะอยู่กับช่อง NW Real Estate 78 นะคะมาชมที่ดินพร้อมๆกันนะคะเนื้อที่ 18 ไร่ 85 ตารางวาตั้งอยู่ที่บ้านหนองกระสังตำบลด่านจากอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะคะที่ดินแปลงนี้มีโฉนดคุดแดงนส4จพร้อมโอนราคาขาย ยังไม่แจ้งนะคะจะแจ้งทางคำอธิบายท้ายคลิปนะคะและคุณผู้ชมก็ดูจากหน้าปกคลิปได้เลยนะคะราคาแบบจะแจ้งตรงนั้นแต่ถ้าคุณผู้ชมแบบหาไม่เจอนะคะอาจจะแบบไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนนะคะก็โทรหาแบบนะคะที่เบอร์
อย่าไว้แจ้งนะครับ
8412188 นะคะ หรือ add LINE ID 0638412188 นะคะ เข้าไปติดตามเพจ Facebook ของเรานะคะ ที่เพจขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด และช่อง YouTube ชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะคะ คุณผู้ชมก็จะได้รับทราบข้อมูล แต่ถ้าข้อมูลที่แบบไม่ได้แจ้งเข้าไปในคลิปนะคะ คุณผู้ชมก็สอบถามแบบมาได้เลยนะคะ โทรหาแบบได้ตลอดเวลานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณนะครับคุณแหม่มขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาถึงณช่วงเวลานี้นะครับหากสนใจที่ดินแปลงนี้ก็โทรสอบถามเราได้ตลอดเวลานะครับสำหรับวันนี้ผมและคุณแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ